คลิกไปไม่หมดแล้วเนี่ย
โอ้โห มันมาก
สามสาม
เออ it's cut it's cut เอาเรารวมตัวตรงนี้ไหมหรือตรงนู้น
มันย้อนแสงเปล่ามุมนั้นอะ
ย้อน
ตรงนู้นดีกว่าตรงนู้นดีกว่า ไม่พลิกไม่พลิกไม่พลิก
เอ้า
ไปเรายืนยืนรวมกันตรงนี้แหละมาอัดอัดกัน
เออใช่มาถ่ายรูป
หลาย ๆ ท่านเลยมา ถ่ายรูปกันตรงนี้หนึ่งดอก
นางแบบไปแล้ว
อ่านางแบบไหนนางแบบตาม
เดี๋ยวนะได้ไหมครับครอบคู่ ไอ้ยะเอากันไม่สบาย เอ้ย
เอ๊ะ อ่าเดี๋ยว
สวยสวยสวย
เอาเอาอย่างนี้
สอง
เดี๋ยวตกลงมา
ตัวตกตัว
ให้ไปไปเก๊กท่าแล้วเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายภาพซ้อนให้
เออถ่ายภาพตอน
ลูกคู่ลูกคู่
รูปคู่
นี่ไงรูปคู่ทะลุไปถึงนู้นโอ้โห
คนละคันเอ้ยคนละลำเลย
มาเร็วเร็วไบร์ทลูกคู่เร็วไบร์ท
ไม่ได้ยิน
สวัสดีแม่น้ำสีหัว
แล้ว
ทะเลสาบ
ความหนาวกัน
อ๋อ สวัสดีทะเลสาบสีหู
สวัสดี How are you อะไร
ทำไมวะ I'm fine thank you and you
I'm fine thank you sit down
Thank you
sit down no โอเคแล้วเมื่อกี้พูดได้อะไร
อืมทำไมไม่มีเสียงสะท้อนเนาะ
เหินฟ้าดิ
ฮะ
เหินฟ้า
เหินฟ้า
จับอะไรนะ สวย สวย
เอินฟ้าเหรอ
เปิดไฟอยู่ไหน
อะไรคือเหินฟ้า
สยองไงโอ้ไม่ไม่ไม่ทัน
เอินฟ้า
ไม่เคยดู
เพราะว่าถ้าทันนะโอ้ยฝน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 
บ๊ายบาย สวัสดี อ้าว สวัสดีแม่น้ำสีหู
แหมอ้าว นี่ทางนี้ด้วย นี่ทางนี้
อ้าว เราใกล้ๆกันเลยนี่
ไปมาอ่าไป
สวัสดีแม่น้ำสีหู
เอามาไงอ่ะ
ใคร
มาใคร
ไปกับใครอ่ะ มากับรถทัวร์
กับรถทัวร์แถวบ้านเรียกรถบัสลูกรถ
รถบัส
อ๋อรถบัส
บัส รถทัวร์บ้านนอกมาก
มากับ สเมิร์ฟ
ไม่มีบัสสีคันเดียวเหรอ
ใช
จะถ่ายยังไงอ่ะ
โอ้ยไม่ไหวแล้วนะ
โอ้โห